ไม่ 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 แต่เล่นแล้วมันฟุกขึ้นอยู่เฉยๆ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ
มีคนลงเลย
ผมLAPiZนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางการเล่นเก็บ
นี่ไงมาแล้วล่อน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 ลงดิลงดิลงดิ
คิวเดสกันนะครับนี่คนลงซะด้วย อันนี้ก็เป็นคลิปภาคทับนะครับผม
มันดิ่งหนีมันไปจิกเขา
โอ้บอทปลอม
ดูเพื่อความสนุกนะครับก็จะมาอธิบายช่วงการเล่นบางช่วงบางตอนนะครับ
อ๋อต้องยิงเขาเลย
ก็ดูกันเพลินๆไปนะครับ ว่าแนวทางการเล่นของผมเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็บอทนะครับ
บัต
ผมเห็นตัวหนึ่งอยู่จิ๊กซอว์ครับก็เลยวิ่งมานะครับเพื่อเช็ค
ได้ยินเสียงเลย
จิ๊กซอว์ก่อนนะครับ การเล่นแนวนี้นะครับนั่นก็คือการลงเมืองเดือดแล้วก็ไล่ล่านะครับเพื่อเอา
แม่งโจ๊กขึ้นมันอันนั้นแล้วมั้ง
คิวเดสนั่นเองนะครับเอาไปแบบ test เข้า
ได้ยินละ
clan หรืออะไรก็ตามนี่คนนะครับ
อยู่ไหนตึกสูงหรือตึกซ้าย
น็อก ตรงนี้
สวย
ก็น็อกไปแต่เขายังน็อกอยู่นะครับก็
เดี๋ยววะ
เวลาน็อกเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนเขาจะอยู่ใกล้ๆนะครับก็ต้องวิ่งเช็คอะไรกันดีๆนะครับ
มันมีสองตัว ตัวนี้ เดินแรงใส่
เพื่อจะได้คิวเพิ่มนั่นเองนะครับ
ล็อกซ้าย
การเล่นเก็บคิวเดสเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้นะครับก็ต้องมีเพื่อนที่รู้ใจมาเล่นด้วยสักคนหนึ่งยังดีนะครับเพราะว่าเอาไว้
เจอยาก
คอย support เราคอยชุบเรา
ลงแล้วฮะ
อันนี้ก็ bot นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ
มีแปะแล้วนะเอาไหม
คอย support คอยชุบคอยวิ่งตาม
เนาะ
คอยช่วยเหลือกันต่างๆนะครับสักคนหนึ่งนะครับไม่ต้องไปเต็มตี้นะครับเพราะเต็มตี้เดี๋ยวแย่งกัน
นี่เงิน
kill นะครับผม
มีรถตู้จอดอยู่ด้วย
ตรงนี้ก็ต้องหุ่นยนต์เกิดนะครับก็มาเช็คกันดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่าคนชอบลงมากตรงนี้
มี เสียงได้เสียงอยู่ซ้าย
แล้วก็มีคนด้วยนะครับ
ยังอันนี้เรียกของ ไปอยู่ขวาอยู่ขวา
เวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องหาศัตรูให้เจอก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮียเจอความยาวสองตัวสองตัว
ก่อนที่จะวิ่งเข้าไปหาเขานะครับ
น็อกหนึ่ง
ชุดชมพูลมปะหรือชุดอะไร
ชมพูอ่ะ อยู่ตรงนี้หน่อย
อยู่พี่
ต้องหาศัตรูให้ครบก่อนนะครับไม่งั้นเราจะโดนปาดฟรีๆนะครับวิ่งไปแบบ
ขวาล่างพี่อ้อมขวาอยู่
ถ้าเรายังหาศัตรูไม่เจอเนี่ยเราอาจจะตายได้ง่ายๆเลยเนื่องจากเราไม่รู้ว่าศัตรูนั่งวิวเราอยู่ตรงไหนนะครับ
วันแห่งความรักดีๆ
เพราะว่าการเล่น TPP เนี่ยหรือโหมดไอ้ third person เนี่ยมันจะทำให้เขามองเราอะ มองเราแบบไม่ต้องโผล่ตัวเขาก็มองเห็นเรานะครับดังนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยเราควรหาตัวศัตรูเนี่ย ให้ครบ สักอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปก่อนนะครับค่อยวิ่งใส่นะครับ อันนี้พี่ผมก็บอกว่าคนอยู่ตรงนี้แล้วไมค์ก็บั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่สามารถพูดสื่อสารกับพี่ได้ นั่งวิวผมเกือบตาย เวลาคนขับรถเนี่ยเราควรยิงดักหน้าประมาณช่วงหนึ่งนะครับเนี่ยการยิงควรจะยิง ห่างจากตัวรถ นิดนึงนะครับ เพราะให้กระสุนเผื่อกระสุนมันเข้าไปเราไม่ควรยิงแบบให้มันโดนตัวรถนะครับเราควรยิงเผื่อ ก็ล่วงไปหนึ่งนะครับผม ยิงช่วงข้างหน้ารถนะครับอย่าไปยิงตัวรถนะเพราะว่ากระสุนมันจะย้อยนะครับมันจะตามหลังนั่นเองนะครับผม พี่ก็บอกว่าตรงนี้มีคนอยู่หนึ่งคนนะครับ ก็มาเช็คกัน ดูคิวกระโดดลงรถเลยทีเดียวเฮ้ย เกือบตาย ไม่ได้ตายเพราะยิงนะตายเพราะกระโดดรถ <laughs> ถ้าใครชอบให้มีการพากทับอย่างนี้ก็บอกได้นะครับจะได้มาอธิบายแบบเป็นบางช่วงบางตอนแนวทางการเล่น ถ้าไม่ชอบผมก็จะได้ไม่พากนะครับในคลิปหลังๆนะครับอาจจะพากเยอะหน่อยนะครับ โอ้เกือบตาย นี่มาเปลี่ยนรถนะครับ มันจะหมด ดันเห็นคนพอดีครับนี่รีเฟกยิงไปทีนึงยิงลม ก็มาดิครับเฮ้ย อาจจะมาเนี่ยยิงไปได้บักกรอบไม่ตัวหนึ่ง FPP ใส่ไปดิอ๋อล้มเยี่ยม ก็ตาย เอ้ยพี่บอกว่ามีอีก เฮ้ยรถยิง อ๋อโดนไปเม็ดเดียวอ่ะขอชุบก่อนละกัน บังเกอร์ให้ทีนึง จะว่า คมจริงๆเลยเชียว100 นัดซะด้วย เกี่ยวกาดเกี่ยวกาด อันนี้ก็ต้องสโมกนะฮะหาที่กำบังเราไม่ควรเล่นโล่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากถ้าเขาล้อมเราเนี่ยเราจะไม่มีที่เล่นนะครับ เราก็ต้องหาเข้าไปที่ที่เราสามารถจุกได้นั่นเองนะครับแบบว่ามีที่จุกให้เราแบบหลบกระสุนหรือแบบวิ่งหลบมุมนั้นมุมนี้ได้นะ โอ้โหยิงไม่โดนเลย ยิงโดนสุดท้ายโดนเป้งหัว เฮ้ย เกี่ยวกาด นอนยิงนะครับได้ที่เล่นแล้วเราก็นอนยิง ซ้ายของไม่ขึ้นเขาโดนทางซ้ายยิงนะครับ เขาโดนจากทางซ้ายแจมมานะครับ ซึ่งอย่างนี้ก็วิ่งมาทางซ้ายนะครับทำการกระโดดต่อยมานะครับทำให้เขาไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงเรายิงโอ้โหยิงพลาดเองนะครับ
Watch out!
บอกพี่ว่าตรงนี้มีคนนึงนะครับ ยิ่งเกมนี้ถ้าเรายิ่งอยู่สูงเราก็ยิ่งได้เปรียบศัตรูนะครับ ยิ่งสูงยิ่งได้เปรียบนั่นเองนะครับเกม นี้ ก็จะเดินไล่ซ้ายไปหาไอ้ตัวที่ยิง อยู่เมื่อกี้นะฮะ แต่ข้างหน้าช่างโล่งซะเหลือเกินถ้าเขาสแนปมาผมอาจร่วงเลยนะครับ เราก็ต้องเล็งไปตรงข้างหน้าไว้เยอะๆนะครับเวลาเราวิ่งเราต้องเล็งแบบ เล็งจุดที่คิดว่าเขาจะโผล่มายิงนะครับเราจะได้รีเฟกสวนได้ทันนะครับ ไม่ต้องสนใจซ้ายขวาเลยสนใจข้างหน้าไว้ก่อน นี่ แต่เดียวนะฮะตาย ที่ขวา ยัง อยู่
Watch out!
นะฮะนึกว่าโดนยิงหมดแล้วแต่เขายังอยู่นั่นเองนะครับผม
Get in the car.
ไม่ล่วงเกาะอะไรวะหน้า โดนไปอีกยังไม่ล่วง มีสไนด์ด้วย พี่บอกจะไปเซิงตูดมันไป เราจะไปเซิงตูดมันกันขึ้นรถบักกรับ โอ้ยดูเลือดพี่ผมโดน AW ยิงโอ้โหเขาคมมากเลยนะยิง AW แบบนั้นไม่รู้ฟุกหรือยิงจริง นะฮะคือแบบขับรถอยู่ยังยิงโดนปะโท นะครับเรามาได้ที่สูงกว่าเขาแล้วนะครับเขาต้องวิ่งขึ้นมานะฮะเขาต้องวิ่งขึ้นมาหาเราเพราะว่า มันต้องเล่นนะครับเพราะเขามีเยอะกว่าเขาเห็นเราแค่2ตัวเขาน่าจะเอานะฮะ ฟังเสียงแล้วยิงนะครับจังหวะเมื่อกี้ อีกตัวหนึ่งหลังห้องน้ำ เห็นแขนโผล่นะบอกพี่ไปทีนึงว่า
Watch out!
ศัตรูอยู่ตรงนั้น ก็สโมกมานะ ไม่ตาย แต่ก็ต้องเจ็บนะครับเราต้องเล่นแบบมั่นใจนะเพราะเมื่อกี้ระเบิดน่าจะโดนเขานะถ้าเขาไม่ตายก็ต้องเจ็บมากนะฮะ นี่ก็เล่นแบบล่าแบบเดือดๆเลย AW เสร็จโจรระบานี่ ไอดีนี้อาจจะไม่มี skin ไม่มีอะไรเยอะพอที่จะแบบน่าดูนะครับ เจออีกตีหนึ่งนะฮะ เขาเพิ่งเก็บ airdrop ไปเมื่อกี้ ยิงบนรถก็อย่างคมอ่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่นนะครับก็เล่นล่าเรื่อยๆเจอก็ยิง <laughs> นะครับแต่เราแบบจะจอดในที่ที่เราสามารถยิงฟรีนะฮะเราจะไม่ตีตรงๆนะครับสไตล์การเล่นของผมจะเป็นการอ้อมยิงฟรีซะมากกว่านะครับเราจะไม่แบบสู้ 1-1 นะครับ
Watch out!
เพื่อแบบ มันจะได้ทำให้เราแบบ ไม่เสีย เขาเรียกอะไร เอาชัวร์ครับเล่นเอาชัวร์ smoke ตรง airdrop นะ เฮ้ยไม่โดน
Marked a location.
ไม่โดนอีกแล้ว นี่ไงล่วงไปหนึ่ง
On my way.
เฮ้ย หลบแล้วนะเฮ้ยดูภาพช้า คือผมหลบแล้วยังยิงโดนอาจจะเป็นเพราะปิงนะฮะปิงของผมหรือก็ไม่ก็ปิงของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นที่ของผมนะเพราะว่าผมเล่น ปิง130ถึง120นี่แบบตลอดเวลาเลยนะครับไม่มีอาการปิงเขียวกับเขาบ้างเลยนะครับก็อาจจะเป็นที่ปิงผมนะเมื่อกี้เนี่ย หัวแลนไป นี่ล่วงไป นี่ไงล่วงสองชาร์จเลยดิรออะไรครับผมขึ้นรถ ถ้าล่วงสองแล้วเขาชุบไม่ทันแน่นอนนะครับ
Let's go!
เราก็ต้องตีเขานั่นเองนะฮะขับไปหาเขาเลย ยังไงก็ชุบไม่ทันนะครับ ถึงชุบทันก็เล่นไม่ครบนะฮะ เราก็ตีเลย โอเคหมดตี้นะครับ เหลือตัวเดียว
ความรักดีๆออก
ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่ายุคนี้เขาก็คัด KD นะเวลาจะไป test ทีม test อะไรแล้วก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะ มันไม่ได้เล่นยากนะครับแต่เราต้องมั่นใจในฝีมือในการยิงนะครับสมมุติว่าเรา คิวเดส อยากจะ คิวเดส 3อยาก คิวเดส 5อะไรเงี้ยเราก็ต้องยิงถ้าอยาก คิวเดส 5เราก็ต้องยิงประมาณ7ตัวต่อเกมนะครับ เผื่อไว้2ตัวนะอยาก คิวเดส 3ก็ต้องยิงประมาณ5ตัวต่อ1เกมนะครับ นี่ก็จบกันไปนะครับกับการเก็บคิวเดสนะเอาไป ใช้ไปเล่นกันได้นะผมไม่รู้ว่าเทคนิคพวกที่ผมอธิบายในคลิปนี้จะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองเอาไปปรับปรุงปรับใช้กับ สไตล์การเล่นของพวกพี่ๆดูนะครับถ้าอยากให้มีการพากย์แบบนี้อีกก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเห็นนะฮะหรือแบบว่าไม่อยากให้พากย์ก็บอกกันได้นะครับผมจะได้ ไม่พากย์นะฮะเพราะว่าผมพากย์เยอะผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดว่าต้องพากย์จุดไหนนะแบบไหนนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมจนจบยังไงก็ขอฝากแฟนเพจเล็กๆของผมด้วยนะครับ LAPiZ นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ได้ใต้ล่างนะครับตรงคอมเมนต์นั่นเองกดเข้าไปกดไลค์ให้หน่อยนะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆครับผม